กิน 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 แล้วก็กิน
เลย พอเขามันเปิดพวกมาเลย ทีเดียวต้องมันต้องเปิด ยัง ต้องแข็งก่อน แต่ยิบลงกัน อีกแล้วเหรอ แล้วแม่เบียร์ไปเราเอาเลย
ฮัลโหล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 
รู้
โอ้
stream เปล่า
ชวนเล่นไว้แล้วนี่ลอง stream ไง
ฮะ stream เหรอ
stream ใน YouTube
อันนี้อะไรวะเนี่ย
เองลองเปิดดูแป๊บเดียว
บอก ติดตามอะไรวะติดตามรับของอะไรเนี่ย
คืออะไรอะ
อ๋อ เนี่ยมีภารกิจอะไรเนี่ย ให้ติดตามเพื่อรับของอะไรทาง YouTube อ่ะ
อืม
ไม่รู้ ตามอะไรวะติดตามรับของอะไรเนี่ย
คืออะไรอะ
เนี่ยมีภารกิจอะไรเนี่ย เดี๋ยวโปรแกรม stream มาจากไหนแล้ว
เอามาจากนี่แหละในเน็ตนี่แหละ เฮ้ยเสถียรดีเว้ยใน YouTube
เนี่ยมีภารกิจ delay ไหมเนี่ย
อืม delay ประมาณ ห้าวิ
ไอ้แบงค์มันขายแมวแล้วอะ
อ่ะ ขายไปแล้ว
ขายหูพับมาขายหมดแล้วอะสองตัวเหลือแต่ตัวหูตั้งมั้ง
ห้าวิ เอ้ย
เอายัง
ไปดิ
ไอ้แบงค์มันขายแมวแล้วอะ
อืม อ่ะ ขายไปแล้ว ทำไมมันดับเองวะ
ขายหูพับมาขายหมดแล้วอะสองตัวเหลือแต่ตัวหู
ฮะทำไมมันกดเล่นแล้วมันดับคุยอะไรของมันนะ ฮะ เนี่ย มันเป็นอะเหี้ยอะไรของมันนะ
Good luck, mates.
ทำไมมันดับเองวะ
Good luck, mates.
ลงไหนดี
ไม่หรอก
ลงไหนดี
Cẩn thận!
เอ็ม ไอ ที เอช ตัวจริงปะเนี่ย
มีคิวฟีดไหมนะ
คิวฟีดขึ้นอย่างบ่อยเลยแต่ไม่ได้ชื่อเดิมนะ เหมือนมาก
หมดยังอยู่ยังอยู่
มาเลย ที่เจ็บบอส
Tôi có đồ này.
เออ
กูกดด้วยเปิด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 
อันนี้คนอันนี้คนก็ด้วย
Watch out!
คนเหรอ
Watch out
ตรงตรงตรงไม้
เอ้ากันหลุดไปแล้ว
ไป
เฮือ
เดี๋ยว
อุ้ยเหี้ยหน้าหลังเลย
เรียบร้อยแล้ว ไปต้อง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
Watch out!
ตัวไกลอันนี้ตัวไกล
ทันไม่ทัน
เออ เจ็บเอ้ย
ไม่ไกลเท่าไหร่
แต่ยังไม่เห็นมันไง
ยิงคนยิงจากข้างหน้าดิวะ แล้วเป็นที่อะไรค้างเนี่ย
ฝั่งพี่มีไหมเยอะ
เดี๋ยวผมค้าง
อ๋อเจอละ
ตรงไหนต่อมามา
นี่
เนี่ยตรงรถ
Marked a location.
ตรงศพอ่ะ
มาฟ้าแล้วก็ตรงศพ มีไหม
ไม่ใช่มันรีเฟกใส่ผมด้วย
จะเข้าห้องนี้ให้
หินนี้หินนี้
Marked a location.
เฮ้ยเชี่ยวิ่งมาดึงเพื่อนได้เฉย
อยู่หลังหินไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันย้ายหินมาแล้วผมเนตอยู่ หินนี้
Marked a location.
ไม่เห็นว่า
ฟื้นละ
น็อกหนึ่ง
ฟื้น
นี่ไงเป็นไง
เฮ้ยอืม
เยอะนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้า โดนตีหลัง มันว่ามันน็อกไปแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะมันนอน
มีสองตัว
ไม่มันมีตีข้างหลังยิงอีกเมื่อกี้
เออ
ฝั่งนู้นเลยอะ ลงไม้
สิบหน้าจอไปเลย
เป็นไงล่ะเจอยิงจากข้างหลังมั่งเป็นไงล่ะไอ้ควาย
Thank you เอ่ออ่ะซาลาลาใช้แอม
อะไร
<laughs> เอาชื่อเพื่อนเนี่ย
ฮะ
อ่านถูกเปล่าวะ
อะไรนะ
ซาลาลาไซแอม
สลาละ
เอ้าใช่ไหมล่ะ
ถามดิเขาทายถูกป่ะ
ฝั่งนู้นเลยตอง
ตัวนี้มันยิงกิมไม่ใช่เหรอวะสองตัว
ใช่
มีลงไม้อยู่
ตัวนี้ยิงน็อก
เลย
เออมันน็อกเฉย
เฮ้ยมาแล้ว
จะตื่นเต้นบอทสิ
ๆบอด
อะไรมันยิงตรงไหนวะ
ไอ้เกียบอทนอน
นู่นบอดอยู่หลังบ้านเลย
นอนแล้วก็ยิงทะลุมาด้วย
ไม่ใช่ บ้านนู้นซ้าย
I need consumables.
อ่า จะเข้าวงเนี่ย
ไหน
เฮ้ยโอ้ปะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยมีแต่บอทเลยโอ้
บอทรอบกาย เจอคนก็ล่วงแบบเมื่อกี้แหละ ไม่ได้สาราลาใช้แอมเรียบร้อย
Ok.
ขอบคุณครับ
Hay bạn ơi.
อะไร โอเค
โอเค
Ok.
แตกหนึ่ง
Hay bạn ơi.
พูดเหี้ยอะไรวะ
<laughs> อะไรวะ ตัวละ
เดี๋ยวพี่คุ้มกันให้
มันคือ เสียง
Cảm ơn.
อะไรตัวละครใหม่อะ
ไอตัวละครเกาหลีมั้งเกาหลีหรือญี่ปุ่นอะไรมาเลยเออ
เกาหลีใช่ไหม
แต่ไอเสียงนี้มันมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว
มันมีสามเสียงไง อืมที่ตอนมาทีแรกที่เราแรกอะ
ดีนะไม่แลกเสียงผิดเนาะ เดี๋ยวก็ได้โอเคทั้งเกมอีกอ่ะ
เฮ้ยฝั่งนู้น เอ้าสาราลา
เฮ้ย
แตกหนึ่ง
โอ้โห
แปลกเลย
แล้วแป๊บทันแล้ว
ดีพีด้วยสาราลามันอยู่ไหนครับ
อีกหนึ่ง
ปั่นเกิน
ลุยแป๊บไม่ทันแล้ว
แตกหนึ่ง
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
มันนอนสเปรย์อยู่เลยเว้ยดูเลือดหน่อย โอ้โหสองนัด
จริง
ปั่นเกินปั่นเกิน
ฮัลโหล
โอเค
นี่
เอ้ย
ต้องต้อง
หน้าจอดับฮะ
นี่
ดูสลาลาดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ บละคึมเลย
<laughs> โอ้โห
อู้ น่าจะเป็นเด็กเอ็นว่ะดูท่าแล้ว
นั่นนะ
อ้าว
เกมไม่เข้าเหรอ
ยังซึงมาไงนะ